สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปกันที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ร่วมกับมูลนิธิสถาบันสิ่งแวดล้อมไทย สานพลังภาคีเครือข่าย ผนึก สิบสี่ ศูนย์อาหารทั่วประเทศ นำร่องลดขยะอาหาร ส่งต่ออาหารส่วนเกินให้กลุ่มเปราะบาง ลดความเหลื่อมล้ำ มุ่งสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพร่วมกับกรมควบคุมมลพิษ กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กรมอนามัย กรุงเทพมหานคร สถาบันสิ่งแวดล้อมไทย และศูนย์อาหารของรัฐและเอกชน สิบสี่ แห่งทั่วประเทศ ร่วมแสดงเจตจำนงจัดการขยะอาหารและอาหารส่วนเกิน มุ่งเป้าลดความเหลื่อมล้ำทางสุขภาพในเขตเมือง ดอกเตอร์ชาติวุฒิวังวน ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพ สสส ได้กล่าวว่า ปัจจุบันการจัดการขยะอาหารและอาหารส่วนเกินเป็นปัญหาสำคัญในระดับโลกโดย ยู เอ็น กำหนดให้การลดขยะอาหารเป็นหนึ่งในเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กำหนดเป้าลดขยะอาหารในระดับค้าปลีกและบริโภคทั่วโลกลงครึ่งหนึ่งภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ขณะที่ประเทศไทยมีขยะอาหารและอาหารส่วนเกินเป็นปัญหาสำคัญ โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ มีขยะอาหารและอาหารส่วนเกินถูกทิ้งจากหลายแหล่ง ทั้งบ้านเรือน ตลาด ซุปเปอร์มาร์เก็ต โรงแรม ร้านอาหาร ศูนย์อาหาร ถูกกำจัดด้วยการเทกองกลางแจ้ง หรือเผากลางแจ้ง ทำให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม สุขภาพอนามัย และสร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชน เช่น เกิดกลิ่นเหม็น น้ำเสียจากการชะขยะปนเปื้อน สู่แม่น้ำลำคลอง เป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรค เกิดมลพิษทางอากาศ ซึ่งพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเป็นแหล่งรวมการค้าการบริการ สถานประกอบการ ศูนย์การค้า สำนักงาน อาคารขนาดใหญ่ มีประชากรหนาแน่น มีการดำเนินชีวิตแบบคนเมือง มักไม่มีพื้นที่จัดการขยะอาหารและอาหารส่วนเกิน อีกทั้งไม่สะดวกในการดำเนินการด้วยตนเอง ดังนั้น การแก้ปัญหาการจัดการขยะอาหารและอาหารส่วนเกิน จะต้องแก้ที่ต้นทาง คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภค และการเชื่อมโยงเครือข่ายระหว่างผู้ก่อให้เกิดขยะอาหาร และอาหารส่วนเกินผ่านวิธีการนำไปใช้ประโยชน์ ในรูปแบบต่างๆ รวมถึงการส่งต่อยังกลุ่มเปราะบาง ซึ่งเป็นทางออกหนึ่งที่สำคัญในการลดปริมาณขยะอาหาร และอาหารส่วนเกิน ลดมลพิษ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก อีกทั้งลดความเหลื่อมล้ำทางสุขภาพในเขตเมืองอีกด้วย